สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องอยู่5รุ่น มาให้เพื่อนๆดูมานำเสนอนะครับ มาให้ดูกัน ผมถือว่าเป็นพระเครื่องเนื้อโลหะของหลวงพ่อที่ราคา ยังไม่แพงมาก ก็คืออยู่ในระดับ หลักพัน พันต้น พันกลาง พันปลาย ถือว่ายังสามารถเช่าหาได้ แต่เป็นพระเครื่องที่ ผมว่าแรงที่พุทธคุณแล้วก็พิธีจัดสร้างดีนะครับและที่สำคัญก็ปีลึกๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มที่อันดับ5นะครับ อันดับ5ผม ให้เป็น ปกใบมะขาม รุ่นแรกปี 2516 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะ ครับปกใบมะขาม ผมว่าองค์เล็ก น่ารักเหมาะสำหรับเด็กๆ ผู้หญิงนะฮะ แล้วก็ ราคายังไม่แพง องค์นี้เป็นที่ให้ดูเป็นเนื้อนวะนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น สัญลักษณ์ยันของหลวงพ่อ แล้วก็จะมีโค้ด มีโค้ดดอกจัน มีโค้ดเลข1และโค้ดจุดนะฮะ องค์นี้ผมว่ารุ่นนี้ยังถือว่าน่าใช้ครับ แล้วก็ราคายังจับต้องได้นะครับ นี่เป็นเนื้อนวะ โอเคครับ มาที่อันดับ4ส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวผมอันดับ4ผม ให้เป็นเหรียญ สังฆจายปี 2518 ผมว่าเหรียญรุ่นนี้ ออกแบบได้สวยมากครับ อันนี้องค์นี้เป็นซองเดิมๆผมเลยไม่อยากแกะ ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูกัน เป็นเหรียญสังฆจายจัดสร้างปี 2518 เนื้อกระไหลทอง ราคาก็ยังไม่แพงมากนะฮะ ในเนื้อนี้นะครับ กับเนื้อทองแดงรมดำ ถ้าเนื้ออื่นราคาก็เริ่มขยับแล้ว ด้านหลัง เขียนว่ามั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวี เหรียญโภคทรัพย์รุ่นหนึ่งฮะหลวงพ่อแพรสิงห์บุรี ผมว่าเหรียญนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ขนาดกำลังดีครับ ผู้ชายคล้องได้ผู้หญิงคล้องได้นะฮะ และที่สำคัญปีลึกมากปี 2518 นะครับ ต่อมาเป็นอันดับ3 อันดับ3ผมให้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ แต่เป็นพิมพ์เสมา เหรียญรุ่นนี้มีหลายพิมพ์นะครับแต่พิมพ์เสมาผมว่าราคา ยังถือว่าเช่าหากันได้ และที่สำคัญจากสีรุ่นแรกครับ ประสบการณ์เยอะมากแน่นอน อันนี้เป็นพิมพ์เสมา ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะฮะ ด้านหลังพลิกไปด้านหลังก็จะเป็น ยันประจำตัวของหลวงพ่อคือยันพุทธซ้อนนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากครับ สำหรับผู้ที่ชอบเหรียญขนาดเล็กๆหรือ ให้ผู้หญิงหรือให้เด็กคล้องผมว่าขนาดกำลังดีนะครับ โอเคครับ ต่อไปที่อันดับ2ส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้ครับ เป็นสมเด็จหล่อ ปี 2496 รุ่นนี้จัดสร้างที่วัดโบสถ์แต่ว่ามวลสารนี่ไม่ธรรมดาครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายอาทิเช่น ชนวนหล่อสมเด็จพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นก็อยู่ในองค์อยู่ในรุ่นนี้ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ ด้านหลัง เรียกว่าพิมพ์ชายะนะฮะด้านหลัง ทำคล้ายๆออกแบบมาคล้ายๆพิมพ์ลึกของหลวงพ่อนะฮะแต่ว่า ก็จะ ถือว่าค่อนข้างมวลสารค่อนข้างดีที่สำคัญเกจิปลุกเสกนี่ ไม่ธรรมดาครับหนึ่งในนั้นคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อสวงวัดชีวขาวนะครับ รุ่นนี้มีหลายพิมพ์ครับ มีทั้งพิมพ์ สมเด็จพิมพ์เล็กหลังยันสมเด็จพิมพ์เล็กหลังเรียบ สมเด็จ องค์นี้จะเป็น หลังยันชายะแล้วก็จะมีพิมพ์นางกวักพิมพ์สังกระจายนะครับ ต้องถือว่าราคาไม่แพงแล้วก็พิธีดีน่าเก็บครับผม โอเคครับ ส่วนอันดับหนึ่งเลยผมว่า รุ่นนี้ใครๆก็ต้องรู้จักนะฮะ ก็คือเหรียญ M16 รุ่นแรกปี 2513 นะครับ ไม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็ ผู้ที่เล่นหรือสะสมพระหลวงพ่อหรือศรัทธาในองค์หลวงพ่อนี่ ส่วนมากจะรู้จักรุ่นนี้ครับรุ่น M16 ในเนื้อทองแดงราคายังไม่แพงครับยังอยู่ที่หลักพัน สวยๆก็พันกลางๆนะครับ แต่รุ่นนี้เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางที จะเจอพระที่ผิวรมดำมาใหม่ๆก็ต้องระวัง ศึกษาจากผู้รู้เท่านั้นนะครับ นี่ถือว่าสำหรับผมถือว่าอันดับหนึ่งเลย คือเหรียญรุ่น M16 นะครับ ประสบการณ์เยอะแน่นอน แต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นเช่นเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำนี่โอ้โหเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงไปไกลแล้วครับ อันนี้เราพูดถึงเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งพุทธคุณก็ไม่ต่างกัน โอเคครับวันนี้มาให้ดูคร่าวๆนะครับผม ก็จะพยายามนำพระรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อมาเสนอเรื่อยๆนะครับหรือมีเรื่อง อย่างอื่นที่เราอยากพูดคุยกันก็ให้คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ